Werewolf Party Game เกมแห่งการโกหกเพื่อเอาชีวิตรอด เกมที่ทำให้คุณและเพื่อนต้องร้าวฉาน หากเผลอไว้ใจใครอาจจะถูกทรยศได้ทุกเมื่อ และตอนนี้ Werewolf Party Game ก็ดำเนินมาถึงซีซั่นที่ ห้า แล้ว
ครับฉันว่าฉันตายคนแรกแน่เลยครับ
ผู้บริสุทธิ์ครับผมเป็นบริสุทธิ์ผมไม่มีเขี้ยวมีเล็บเลย
จะว่าไปเราปรับได้ปรับเวลาไหมไม่ได้ปรับเวลา
เฮ้ยลืมปรับเวลา
เอ้า
ยาวไป
กาม
รอ
หมาป่าจงรีบกินคน
รอเป็นชาติ
เธอจงรีบหาคน
รอเลยตายแน่
เวลามันยาว
เวลามันยาวนาน
คนเดี๋ยวเราขอลาก่อนเลยนะ เราว่าเราตายก่อนแน่เลย
พี่เกศจะไม่ตายดอกไม้จะช่วยพี่
เดี๋ยว
ช่วยให้ไปสบาย
เออ
ไม่ hunter ตายตอนแรกเลย
ลาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่าแปดนี่คืออะไรฮะไอ้โทเล่
โวตโวตโวต
โซล่ามาแล้ว
ตั้งใจโหวต
ไม่นะ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวกิ๊บหมา
อ้าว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 
จังซี่มันต้องถอนแล้วอ่ะจังซี่มันต้องถอน
ปวดโซล่าได้ไหม
อ้าว
ทำไมเหมือนพวกคนรวยเขาเหมือนไล่กัน
กิ๊บหมาชัดเจนมากอ่ะ
จบแล้ว
ชัดเจน
คนเหมือนไส้ส่วนตัว
ฆาตกร
เดี๋ยวขอพูดอะไรนิดนึง นี่เราจะต้องมานั่งมองหน้าจอกันอีกประมาณร้อยกว่าวิเลยเหรอ
นานมาก
หมาป่า
อะไรวะเนี่ย
โอ้นี่เราจะต้องนอนตายในกองเลือดไปอีกนานเท่าไหร่ครึ่งชั่วโมงแน่เลยเราว่าน่ะ
นอนตายคาดอกไม้เลย
พี่เกตดมเลือดไปก่อนนะ
คือนึกภาพตามนะผม
งานนี้อ่ะงานนี้ศพ hunter เน่าก่อนที่จะกับหมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากิฟมากองด้วยอีกคน
คือทุกคนนึกภาพตามตอนนี้คือสองนาทีต่อรอบในการรอแล้วมีสิบแปดคนครึ่งชั่วโมงแล้วว่าตามเนี่ย
เอาไงออกไปก่อนไหม
หนูว่า
น
เลย
เฮ้ยเราอยากอย่าเพิ่งรีเราอยากเห็นคนตายก่อนเข้าใจไหม
แต่ดูพี่เกตแขน
นิด
เอาละค่ะ
อย่าเพิ่งรี
อยากอยากรู้ว่าใช่ต้นเหตุ
คุณมีอะไรจะสารภาพไหมคะ
ไม่มีอะไรสารภาพอะสมน้ำหน้าเก๊
พี่เกตพี่เกตสแกนแล้วใช่ไหม
สแกนแล้วเด
ไม่บอก
ขนาดนี้แล้วบอกเลยไหมใครหมาใครฮันน่ะ
เออจะบอกเลยได้ไหมเออพี่กิฟต์
ค่าอะไรตัว
พี่กิฟต์บอกอ่ะ
บอกอะไรวะ
บอกว่าใครเป็นหมา
อยู่อ่ะก็รู้กันอยู่
บอกมึงอะไรรอบต่อไปรีห้องเถอะแม่งนานขนาดนี้
แล้วเริ่มหมายตัวใครโซละ
มีกี่ตัวมั้งห้าปะ
แต่ตูนก็ตามเขาอ่ะ
บอกแล้ว
พวกหมาเวนพวกมึงเป็นหมาแล้วเกิดปากหมาข้าง
มึงมึงอยากเฉลยตัวมึงอยากโดนด่าเลย
ไม่เป็นไร
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาอะคนตายคนตายคนตายเกมบุรีตาย
ไปยัง
ไปดิไป
ทำไมยังไม่ตาย
ดอกไม้ก็
ไม่ตายวะ
เออ
ตายตายยังช้าเลย
โอ้ออกไงวะเนี่ย
พอเถอะอันนี้พอเถอะ
ออกไงวะ
ไงอะออกไม่ได้
ออกไงอะ
ปิดเกมกากบาททิ้ง
ออกไม่ได้
ได้เหรอ
ออกได้ปะ
ออกยังไงวะ
ออกได้ไหมอะ
มันออกไม่ได้
ไม่ได้อะไม่ได้
คุณเอฟเค
เอาออกไม่ได้เหรอ
เราออกได้เพราะเราตายแล้ว
เออได้ได้ออกได้เหมือนกัน
ได้แล้ว ลาก่อนเลย return ไม่ได้ด้วย เราอยู่ในห้องนี้ตลอดกาลด้วยนะ
วายออกแล้ววายรีบตายกันดิรีบตายกันดิ
ตาย
ฟ้าแล้วนะเจนะโกนะ
นิ้วคุงได้แล้ว
ผมได้ดอกไม้จะจังหวะเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นน้องเอาดอกไม้ให้ผม
โอ้โห
หมาป่า
อย่าหยิบดอกไม้ที่ทุกคน
รู้สึกว่า
มันดังอีกแล้ววะ
ตัวจะตาย
เฮ้ยตาลิบัน
ตาลิบันเล็งน้องได้ไหมวะ
เฮ้ยไม่ไป
นั่นไง
เป็นหมาป่า
ละ
เบอร์สิบหกเป็นหมาแน่ๆเลย เกณฑ์ต้องเล็งสิบหก
ไอ้เกตเล็งเดี๋ยว
เราไม่ได้เล็ง
ไม่ผมว่าสิบแปดแน่นอน
เกตต้องสิบแปดแก้แค้นสิบแปดเลย
เฮ้ยผมว่าสิบแปดแหละ
เอานิวคุง
มีคุงบอแสบอแสบอแส
แสพอแส
บอแสอะไรคุณดิว
แสครับบอแส
มีเบาะแสได้ไหมครับผมผมเป็นคนนะ
ผมกดหัวเลยผมกดหัวเลย
โอ้เลยละโค
เลย
เดี๋ยวนะนี่โหวตด้วยความโกรธแค้นใช่ไหมเบอร์สิบแปด
ไม่สิบแปดสิบหกสองคนนั้นที่เยอะเลยนั่น
ขอบคุณมากรัก
เขาโหวต
ที่สุด
เขาโหวตอะไรก็โหวตตาม
พี่เกตเลยสิบแปดอะ
แล้วโหวตไปแล้ว
ก็คือแล้วแล้วแล้วตาลิบันไม่ระเบิดใส่เขา
อืม
ใช่เพราะว่าเห็นพี่เกสบอกบอกตอนแรกเลยว่าแบบว่าต้องระเบิดเบอร์สิบแปดให้ได้ผมก็เลยแบบอ่ะเต็มที่
เอาเลย
ลาก่อนเบอร์สิบแปด
บอกเบอร์สิบแปดบอกพักก่อนนะ
พักก่อน
พักก่อน
คืนนี้เราตายแน่ๆเลย ใครเป็นการมากันด้วย
ได้ของหัวมาก
ระเบิดเวลามันไม่ทำงานอย่างนี้
ไอคนที่เล็งเป็นหมาฆ่าผมน่าจะเป็นน้องผมเนี่ย รู้สึกได้
เขาแบบว่าอยากฆ่า
ขนาด hunter ยังรู้สึกได้
เอาอ่ะได้ไหมลงยังไง
นี่มันคงจิตสัมผัส
เออ
โอ้ยไฟ
ไฟ
กดไรเดอร์
โกไลเดอร์
คือเป็นคนเหรอ
เป็นเป็นฝั่งหมาฝั่งหมา
อ๋อ
ต้องมีหมาอื่นที่เล็งผม
เฮ้ยใครลงควัน
โดน
ใครโดนลงควัน
กิบ
นู่นน่ะ
ไอ้กอนแน่เลย
ลงควัน
ไอ้กอนแม่งลงควันกิบเล็กชัวร์
เดี๋ยวทำไมผมต้องกินอะไร
ตัวดีนะตัวลงควันตัวดีนะอย่าลืม
ผมอาจจะเป็นแฟง อาร์ พี จี ก็ได้ปะ
อ๋อ
โอ้โห
มันแต่แฟง อาร์ พี จี นี่ใครเนี่ย
เมียผมเอง
โซล่าบอแสบอแส โซล่าบอแสบอแสบอแส
บอแสบอแส
เร็ว
เร็วเร็วมีไหมมีไหม
พิมพ์ไม่ทัน
ยังไง
เร็วๆก่อนเร็วๆเร็ว
โซละ
ก่อนอะไรผมยังไม่ตาย
ตอนนี้แล้วกันนะ
ไม่ใช่สิบ
อะไรวะเนี่ยไม่ไม่
ๆสิบหกด้วยเอา
ไม่ เจ สิบหกคืออะไรไม่ เจ สิบหกคืออะไร
ใจมันคือใช่ไม่ได้วะไม่เข้าใจ
อธิบายอธิบายใหม่ดิโซล่า
อ๋อไม่ใช่สิบหกไม่ใช่สิบหก
หรือเปลี่ยนภาษา
ไม่ใช่สิบหก
ใช่ไหม
ไม่วะ
ไม่โซล่าก็บอกว่าสิบหกไม่ใช่เกย์
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบหก
งงโคตรโคตร
พี่กิตทำไมพี่กิตโดนโหวตอะพี่
มาไม่รู้ดิ
กระดูกไปหมด
พี่
นี่เล่นในวอลคอซิ่งอยู่
อ้าวอ้าวพี่
ตกลงสิบสองหรือสิบเท่าไหร่เอ้ายังไง
คือคือยังไง
ยังไง
เอาละเอาละ
ยังไงเอา
ความคิดแตกแยก
เออ
สองพวก
เอาไง
เอายังไง
เอายังไงเอายังไงเอาไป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 
โดเรมอนเลยนะ
อ่ะโดเรมอนมามามาค่ะรวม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 
ไปหาโนบิ
ไม่แกล้งน้องผมกันหมดเลยทุกคนใจร้าย
คือนี่คือนี่ดูตายแน่เลยดูกดไปเมื่อกี้
ใครใครนั่นไงกิฟเล็กนี่เอง
โอ้
กำลังจะสงสัยเลยว่ากิฟเล็กทำไมโหวตมั่ว
พักก่อน
พักก่อน
สิบบิน
สิบหมา
เอาคลิปเล็ก
แกล้งน้องผม
แปดอะไรนะแปดเป็น
ขอโทษแฟนผมด้วยนะครับขอโทษแฟนผมด้วยนะครับ
กูรู้แล้วใครฆ่ากู
แล้วแล้วประเด็นคือโดนต้องการกาดประกันนี่ไงได้กาดกันสมใจเลยนะ
การ
โซลากูโดนก่อนโซลาด้วยเจ็บปวดกว่า
ตัวนี้
ได้ไงสาแก่ใจดีจริง
ก็ไปคืนนี้หมาฆ่าใครปะลืมดู
หมาฆ่าเบอร์แปดค่ะ
เออหมาฆ่าเบอร์แปด
ใช่
ฆ่ากาดและกาดยิงหมา
ใช่ใช่ใช่
ๆแม่งเอ้ย
โหดร้าย
ก็นึกว่าจะลั่นปืนลั่นใส่เธออ้าวหัวกู
เขาบอกเบอร์สิบเจ็ดเหรอเบอร์สิบเจ็ดมีปัญหา
เดี๋ยวทำไมเบอร์หนึ่งกับสิบหกยังรอดจน
ใครบอก
ปัจจุบันได้
เบอร์สิบหกเขาชี้ไปที่เบอร์สิบเจ็ดอ่ะ
เบอร์สิบหก
เบอร์สิบเจ็ด
พี่อ่ะ
อ้าวเมื่อกี้บอกเบอร์สิบหกมันชี้ไปที่เบอร์สิบเจ็ด
ที่อะไร
ไม่รู้เราทำอะไรไม่ได้เราเป็นแค่ชาวบ้าน
ทำอะไรไม่ได้เพราะหนูก็เป็น
เป็นชาวบ้าน
เราก็งงๆเลย
อ้าวก่อนไม่ใช่ควันเหรอเนี่ย
ลมควันนะ
ก่อนลงควันตัวเอง
สิบเจ็ดเหรอ
เอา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 
เอายังไง
ไม่รู้เห็นเห็นเขาชี้ก็เห็นเขาชี้ผมก็คงไปก่อนใช่เปล่าชัวร์เปล่า
มันใจปะเนี่ยมันใจปะเนี่ยเร็วก่อน
เร็วอะไร
ใครเป็นหมา
ที่มือลั่นไปเหรอ
หมา
จะให้ผมปาควันไปใส่เหรอ
มาข้าวกระดูกมามะ
ทำไมมันอนาถจังวะ
ที่ใครมีข่าวเลยเหรอ
เสียงนี่คือเสียงอะไรเรียกมา
พิงเรียกหมา
จู่ๆหัวก็เป็นรู
รางวัลล็อกอินไม่ได้อ่ะ
ไงดีวะ คือไม่มีเบาะแสเลยอ่ะ
อืม
มั่วไหมหวดมั่วไหม
ข่าวโคโรนาอะไรของพี่
การะสักคนหนึ่ง
ก็เขาว่าไม่มีข่าว
แต่ไม่น่าทัน
มันไม่มีวี่แววเลยอ่ะ
สงสัยพี่กรณ์
สงสัยพี่กรณ์
ทำไมต้องสงสัยพี่ เดี๋ยวปาระเบิดควันใส่ซะหรอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ง้างหมัดแล้วนะ
แกไม่ได้เป็นระเบิดควันไง
ใส่ก่อนอีกรอบเลย
ถ้าแกเป็นแกจะปาใส่ตัวเองเหรอ
นั่นน่ะสิ
จะปาใส่ตัวเอง
อ้าวก่อนยัง
ไม่เมื่อกี้พี่กิตพี่กิตโดนไหม
อ้าวกรรมคุณครู
คุณครูได้สิ้นใจไปแล้ว
คุณครูบอแสแล้วครู
บอแส
บอแส
สิบสี่หมาป่า
สงสัยแล้วใจแล้ว
ยังไม่รู้
แต่คุณครูเป็นคน
ใจแล้ว
ไม่กูไม่สบายใจอย่าไม่เตะ
อย่าไม่เตะ
คุณครูถามหน่อยถามอย่างหนึ่งอยู่ฝั่งใครอยู่ฝั่งใครอยู่ฝั่งใคร
คุณครูมั่วนี่หว่าคุณครู
บอกแล้วว่าคุณครูเป็นคน
มั่วนี่หว่า
ไอ้ครูไอ้ทุเรศ
ไอ้ครู
หมาชนะแน่เลยไอ้คุณครูอะไรของคุณเนี่ย
แย่จัง
ไม่ว่าทำไมโซล่ามันยังไม่เตะ
เออ
ครูไม่เป็นคนอะไรกัน เดี๋ยวนะเมื่อกี้สิบห้าบวกสิบหก
อ้าวไม่อ้าวสิบห้าบวกสิบหกมีอะไรเกิดขึ้นครับ
ด้วยนะคะสิบหกเป็นฮัน
แล้วสิบหกบวกไอ้นี่
โอเคโอเค
สิบหกเป็นฮัน
อ้าว
เอาไป
เบอร์หก
สองคนนั้นป่ะน่ะ
อีกอน
สองคนนั้น
อะไร
อีกอน
ไหนว่าบอล
ปาระเบิด
ควัน
ระเบิดควันก็แย่แล้วมึงโดนระเบิดควันไอ้ห่า
ก็ปาอะไรตัวเองได้ป่าวะ
ก่อน
ได้เหรอวะ
ก่อน
ปาปากันสเต็ปคิวด้วยเหรอ
ก่อน
เฮ้ยน้องบอกว่า
มาซะดีๆว่ามึงบอกแฟนมึงก็เล่นหัวกู
ไม่คุณคิดว่ามันหยาบคายด้วย
นางนางไม่ได้บอกอะไรนางเลย
สารภาพมาดีๆไม่ได้เหตุผลที่น้องจะต้องมาเล็งหัวกู
คุณเดียวครับ
คนนึงไม่กินปะเนี่ย
เหลือ
ไม่ได้ส่งหาคนเกี่ยวว่า
แล้วก็เหลือหนึ่งต่อหนึ่งซะงั้นโอ้
ถ้าใครโชคร้ายคนนั้นก็ฝั่งร้ายคนไหนโชคเลขก็ฝั่งดี
เอาไม่ใช่ฮันโอ้ย
โอ้ยเขาตัวอะไรตัวตัวโยนระเบิด
ควันตัวจริงอยู่นี่น้องบวชพิกิตเอ้ยยังไงเนี่ยยังไง
เฮ้ยใครโหวต
พี่เกต
คิตตี้คิตตี้โหวต
พี่เป็นเปล่า
พี่กิตแน่เลย
พี่ทำไมโหวตพี่อะพี่พี่ทำอะไรผิดพี่พี่ตกปลาอยู่พี่ไม่รู้เรื่อง
พี่ตกปลาพี่ก็อาจจะแบบแอบมากดเลย
พอพอกิฟเล็กบอกว่าสิบหกเป็นฮันนี่สิบหกตายพี่กิต
เออคนเนี้ยไม่ยิน
ไม่พี่กิตก็น้องไม้แล้วเนี่ยไม่พี่กิตก็น้องไม้
น้องไม้มีอะไรจะสารภาพ
เหลือง
ใช่เหรอน้องไม้
เนี่ย
ปลาอะไรนี่ ใครโดนช่วย
ว่าแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ขี้กิจขึ้นมา
ขี้กิจด้วยนะขี้
ขี้กิจ
เอาไปเอาไปออกเสียงไม่ชัดลูก
โอ้
นั่นไง
สามตัวอยู่ใกล้ๆกันเลย
บริสุทธิ์
หันหันคนสุดท้ายใคร
โอ้เบอร์สิบเจ็ดเป็นพันไงเลย
โอ้
ทำทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
บาปกรรมจริงๆเลยทุกคนรู้สึกผิดเลยค่ะ
ทันไม่ใครบ้างนะ
แกมันโคตร
หันคนสุดท้ายใครสรุป
คิสซี่เบอร์สิบเจ็ดกะแล้วว่า
ศพแรกแน่
เบอร์นี้
แฟนผมบอกว่าคืนแรกปกป้องผม
ก่อน มึงบอกแฟน
เอาที่ใครหลุดอ่ะ
ไม่ได้บอก
สารภาพมาเดี๋ยวนี้
น้องน้องคนนี้มาอีกแล้วอ่ะน้องคนเนี้ย
ใครหลุด ใครหลุดไป
น้องไม้
เป็นน้องคนเล่นบ้าง
น้องไม้หลุดแต่น้องไม้หลุดนะนิวคุง
แต่คนอื่นบ้างไง
แล้วมันไอ้ไอ้หน้าแปลกๆนี่มันตามมาอีกแล้ว
จะเริ่มแล้วห้องจะเริ่มห้องจะเริ่ม
ทำไงอะเตะไม่เป็น
เอ้า
บาแล้วต้องกดออก
มันต้องต้องกดออกเองไหมหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวใครหลุด
อ้าวแล้วโดนแย่งกัน
เมื่อกี้ใครหลุดเมื่อกี้ใครหลุด
ออกออกแล้วสร้างห้องใหม่ออกแล้วสร้างห้องใหม่
ใครวะเนี่ย
ออกเดี๋ยวมั้ง
เย้ เบอร์สิบแปดมาแล้วดีใจ
จะได้แก้ไม่ได้แก้แค้นด้วยนะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเลขตลอดนี่เราต้องทำชื่อเป็นเลขตลอดเปลี่ยนตลอดโอ้โหตาย
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อเขาคอยปาระเบิดควัน
ปันเลย
ปารีปารีโทนี่โทนี่
เอ้า
เฮ้ย
มันฆ่าตัวเองตายอ่ะมันทำอะไรถึงฆ่าตัวเองตายอ่ะ
โทลี่ทำไมฆ่าตัวเอง
โทลี
นกเลงใครแต่คน
นกเลงใคร
เล็งคนที่เป็นตัวพิเศษอ่ะมันถึงจะฆ่าตัวตาย
ก็เป็นตัวตัวฝั่งกันด้วย
เดียวกัน
อ้าว
ก็
ชาวบ้านใบมาใคร
ชาวบ้านไปมาคนที่น่าจะโดน
ให้ชาวบ้านให้ชาวบ้านใบเนี่ยนะ
อย่าอย่าทำนิสัยแบบคุณครูไม่
ใครสุ่มเลขนะ
คนนี้เหรอคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยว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 
ฝากตอนนี้เหลือเยอะไม่ใช่คุณครูก็คนที่โหวตแค่นั้นแหละ
ไม่
ว่าไม่น่าใช่คุณครู
เขาบอกเขากดผิด
ใครเปิดใครเปิดคุณครูนะ
ไม่รู้มองไม่ทัน
ใครเปิดอ่ะหมาชอบปั่นเปิดโหวตคนแรก
เนี่ยเนี่ยคนนี้เลย
ระแวงเลย
อ๋อสิบสาม
เขาบอกเขากดผิดเขาบอกเขากดผิด
น้องก๊อฟบอกกดผิด
เอางั้นไปสิบสามไปสิบสามดีกว่า
แล้วกดผิดเหรอกดผิดแล้วจับใส่คอ
คนตาย
คนเราจะกดผิดได้ยังไง
ผิด
ก็มาหานั่นเนี่ย
ใครใครกดผิดต้องเป็นข้อประหาร
เกิดอะไรวะ
อ่าเราเข้าข้างคุณครูแต่เราควรเข้าข้างไหมเนี่ยเมื่อกี้คุณครูก็เพิ่งพาฆ่าคันอยู่
ไม่ควรไม่ควร
ดีกว่า
จริงไงคุณครูบทคุณครูนี่
เราไม่เอาดีกว่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดน้องไม่ใช่ก็โหวตคุณครูต่อแค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นแหละง่าย
สิบสามเลขอัปมงคลนะจ๊ะบ๊ายบาย
เอาไงวะ ต้องเป็นคนแน่เลย
เออ
นั่นไงเป็นคน มือเราไม่
คุณครูเลยรอบต่อไปคุณครูเลย
ต่อไปต้อง
คุณครูอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้
โอ้
มีควันให้เกียรติด้วย
หัวเราะหัวเราะ
พี่ก็กดคุณครูไปแล้วพี่ขอโทษ
เออเศร้า
อืม
ควันมันอร่อย
ระเบิดลมควัน
โดนล่าเปล่า
โดนลมควัน
มันต้องฆ่าผมทุกที
อ้าว เดี๋ยวคุ้ง
คุณครูแกทำคุณดิวทำไม
เดี๋ยว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่เหรอ
เราว่าไม่ใช่แล้วคุณครูลมควันเราอะ
ท่านไก่อยู่พี่เกสพี่เกสพูดอะไรอ่ะ
เรารู้สึกว่าคนนี้มันไม่โอเค คนนี้ทำแบ่งทำแบ่งมาก
คนไหน
น่าจะเป็น
คนนี้
ทำไมวะ
ก็โดนลมควัน
แค้นเขาเหมือนแค้นเขาอะไรหรือเปล่า
โดนแค้นแน่ๆมีความแค้นแน่ๆแต่ว่าไปคุณดิวอยู่
ตอนนี้ก็เป็นนะ
เป็นก็แย่แล้ว
ตอนนี้เป็นแล้วบอกสองรอบติด
ไม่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 เป็นเป็นเป็นศพ
เดี๋ยว
เป็นศพ
เป็นเหมือนกันจับมือ
มานอนข้างกูเลย
เลียพื้นอยู่
เอ้ย
พี่เกสอ่ะพี่เกส
เดี๋ยวว่าเกส
หนึ่ง
สุดยอดเลย
เกณฑ์น่าจะตายแน่
เออว่ารอบต่อไปเราไม่น่ารอดแล้วอะ
เวลาเล็งๆไง
อ้าว ฆ่ากันเองอ่ะ
ขวัญนี่ไปทั่วเลย
เอาเอาตายไปตายกันหมด
double kill
ให้เพื่อน
เราปกป้องมัน
ชัดเจนเลย
ไม่ประเด็นพี่กดปกป้องกิฟเลย
นี่สินะที่เขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้น
ใช่ประมาณนั้นเลย
ถึงตัวไวมาก
ไวมากแบบปุ๊บปั๊บ
ชะตากรรมฉันก็เหมือนเธอละโทริ
มีรูกลางหัว
เธอรู้ไหมผมปลื้มใคร
เธอเพิ่มใคร
เธอแหละ
ไอ้ทุเล่
มีสองตัวเลือกซ้ายสุดกับขวาสุดอ่ะ
เลือกจะเลือกตัวทำไม
ทุเล่
เกิดอะไรขึ้นพวกเราถึงตายกันหมด
โซล่าเพื่อนนายเป็นหรือเปล่า
เดี๋ยวเลือกตูทำไม เลือกเราทำไม
จะเลือกคนหลักให้หมดเลยเหรอ
เลือกเราทำไม
ไม่มีอะไรแค้นเลยนะกันนะไม่มีอะไรแค้นเลยนะ
ไอเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยเลือกอะไรฮะ
เออเบอร์สิบเจ็ดไป
เอาไม่ทันเอาโซล่า
คะแนนเท่ากันป่ะเมื่อกี้
ไม่เกินครึ่งไม่เกินครึ่ง
ไม่เกินครึ่ง
โซล่ารอดเหรอ
ต้องไปลาก่อนต้องไป
อ้าว
คุณครูเป็นชัดเจนเลย
แกทำลาย
ฆ่าคุณครูก่อนไหมฆ่าคุณครูก่อนไหม
เออรู้สึกบัดไส้คุณครูยังไง
ทำอะไรอ่ะ
คุณครูเป็นตัวดีมาก
ครูลมแก๊สแน่
แล้วคุณครู
ครูแกลมแก๊สน้อง
ฆ่าคนดีแล้วนะ
ฆ่าคนดีตลอด
ฆ่าคนดีไปสองคนแล้วอ่ะ
คุณเป็นคนดีใช่ไหม
โอ้ my god
ทำไมแถวบนจะตายหมดแล้ววะแถวล่างยังโล่ง
แล้วครูบอกทำไมในเมื่อคุณครูไม่ต้องบอกก็ได้
คุณครูลม
เดี๋ยวประเด็นอ่ะกิฟฆ่าแต่ดูดิน้องเบอร์สิบสี่ก็โดนพี่กิฟฆ่าหนูใช่ไหม
ก็ใช่ไงก็น้องเขาสวยไงสวยกว่าเราเราฆ่าใครสวยกว่าเราเราฆ่าทิ้งหมดไง
แย่มาก
โอ้ไอความคิดอย่างนี้นี่นะ
เป็นหมาแล้วลูก เป็นหมาแล้วลูก
เราสงสัยนานแล้วว่าทำไมก่อนตายวะ
เธอเธอกดพี่คนแรกใช่ไหมเธอกดพี่คนแรกใช่ไหม
คน
หลุด
ใช่
เออใช่ต้องกดแล้วพยายามกดยังไงให้มันไม่หลุดนะ
โทลี่หลุดเหรอโทลี่ยังเข้ามาได้อยู่มั้ง
ยังอยู่ไม่ไม่หมายถึงน้องเขาหลุด
หลุด
น้องสวยๆหลุด
อ๋อดีน้องตายเอาใช่ด้วย
เอา
ใช่ดิก็พี่กิตบอกใช่ก็ต้องใช่ดิ
คือจริงๆตอนนี้บอกได้เลยว่าหมายอมแพ้
นั่งฟัง
ไอ้ยังไม่เหลือตัวนึง
เหลือสอง
มาเหลือสองไหม
เหลือสองเหลือสอง
แต่ฮันเหลือสาม
ยังพลิกได้ถ้าเกิดฮันโดนฆ่า
โดนฆ่าทีทีใช่ใช่ถูกต้องนะคะ
จะมาฆ่า
คุณจริงด้วย
อันนี้หมันไส้ส่วนตัวว่าเลยหมันไส้
ผมต้องทิ้งคำใบ้เลย
ละละจริงๆเป็นเป้าแรกมาตั้งแต่แรก
เองไม่มีทางรู้ได้
เราทำมา
คุณครูอีกแล้วเชื่อคุณครู
น้องเขาจะเชื่อเองว่า
ผมแรนดอม
อีกแล้วนะ
ผมความหมายกัน
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วตั้งแต่ฮันแล้วอย่างเงี้ย
เอาอ่ะ
ยังจะเชื่อคุณครูกันอีกเหรอ
เองเอ้ย
ฮันเตอร์คะ
โซล่าความหวัง
สิบหกหมา
ความหวังแต่
น้องไม่ใช่
แล้วอีกวิธีที่หมาจะพลิกได้ก็น่าจะต้องเป็นฆ่าชาวบ้านที่เหลืออยู่หนึ่งคนเนี่ย
วิธีวิธีง่ายๆคือให้คุณครูช่วยปั่นเปลี่ยนหัวคนนี้ปั่นอะไรนี้
โซล่า
ใช่หรือไม่ใช่
โซล่าโซล่านายอยากมีชีวิตรอดไหม
โอ้ย
โซล่าเอาก่อน
หมาฆ่าชาวบ้าน
บอกมาเลยโซล่ามันเหลือกันแค่นี้แล้ว
ฮะ
ตอนนี้หมาฆ่าชาวบ้านได้ก็จบแล้ว
บอกมาเป็นไรโซล่า
เปิดตัวไปเลย
บอกเรา
ตัวไปเลย
เปิดตัวไปเลย
มันเป็นคนแล้วคน
เขานอนกันหมดแถบหมดแล้วเนี่ย
ฆ่านะ
เฮ้ย
อ้าว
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 อ้าวอ้าว
อย่าเล่นเราเลย
โซล่าตาสีอะไรโซล่าตาสีอะไร
สีเขียว
เขียวบ้า
เขียวบ้านมึงสิ
ผมตาผมตาบอดสีผมมองเห็นเป็นสีเขียว
เล่
ไอ้ก็สีแดงกับตาสีหมอ
แกแกตาสีแดงอีหอย
เลือกซ้ายสุดกับขวาสุดก็ตายทั้งคู่เลยเนี่ยว่ะกูเนี่ย
ใช่
โอ้โหจะบึ้มใครได้มั่งเนี่ยฮัลโหล
บึ้มคนหน้าตาดีดิกนกเนี่ย
ใจผมมั่วอย่างเก่ง
เก่งแค่ฮันเตอร์ละค่ะ
เองมั่วผิดเป็นสามรอบมั่วถูกรอบเดียวนะ
มันแกไม่ต้องบอกว่าเก่งเลยแค่มันปาด
เศร้าใจ
ไม่รู้อะโซล่าปกติโซล่าเงียบอะถ้าเกิดโซล่าเงียบก็เลยจับพิรุธได้
ใช่
เออแล้วปกติ
มัน
ไม่ไม่เงียบเหรอ
ไม่เนียนไม่เนียนเท่า
ไม่เนียนอะโซล่าไอ้อย่างโซล่าได้ไม่แม่นด้วย นายไม่ดูคำใบ้อะไรเลย
สติ๊กเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ